ค่ะ สำนักงานสวัสดิการและสังคม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จัดงานวันสตรีสากลขึ้นในวันนี้นะคะล่าไปนิดนึงนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือว่าเพื่อเชิดชูสตรีทำงานนะคะคือในสถานประกอบการทั้งภาคเอกชนภาครัฐวิสาหกิจ นะคะที่ เป็นที่ยอมรับนะคะมีผลงานพูดง่ายๆเข้าเกณฑ์ตามที่ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยกำหนดนะคะซึ่ง ทุกปีเนี่ยเราก็จะคัดเลือกสตรีที่ทำงานทั้ง ในรัฐวิสาหกิจหรือว่าสถานประกอบกิจการเอกชนเนี่ยนะคะแล้วในปีต่อไปนะคะเราก็จะส่ง ประวัติของทุกคนเนี่ยนะคะให้ทางกรมเนี่ยพิจารณาคัดเลือกเป็นสตรีดีเด่นระดับประเทศนะคะเราก็ทำอย่างนี้กันมาทุกปีแต่ปีนี้ล่านิดนึงนะคะเนื่องจากเหตุการณ์บ้านเมืองซึ่งทุกคนก็คงทราบอยู่แล้วนะคะ
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้ เป็นเกียรติที่ทางราชการได้รับเลือก ป้าพันธ์ได้รับเลือกตั้งแต่สมัยพศ ห้าห้าค่ะ เนาะห้าห้านี่สตรีดีเด่นระดับจังหวัด นะคะ แล้วก็มาห้าหกก็ระดับประเทศค่ะก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็อยาก ชื่นชมนะ ชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีกับ น้องน้องๆรุ่นรุ่นต่อไปนะคะ คือวันนี้ก็ดีใจมากค่ะ